สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาแจ้งข่าวเรื่อง เราจะขายขนมกระดาษค่ะ ให้ทุกคนตัดสินใจนะคะว่าอยากให้เราขายหรือไม่อยากให้เราขายก็คือเม้นนะคะ ขนมกระดาษเราจะรับมาขายนะคะ ถ้าใครเม้นบอกว่าเราอยากให้ขายแล้วก็จะรับมานะคะ ให้มีคอมเมนต์ประมาณสัก 20 คนนะคะ เม้นให้เราขายแล้วต้องสั่งซื้อกันด้วยนะคะ ห่อหนึ่งประมาณไม่เกิน 100 บาทค่ะ ไม่แน่ก็ 80 90 หรือว่า 100 ค่ะ ของจริงค่ะ ของแท้ค่ะ ไม่โกงเป็นพันพันล้านเปอร์เซ็นต์เลยค่ะสกุชชี่ที่เราขายก็ยังเหลืออยู่นะคะ สนใจก็ติดต่อ ID ตรงหน้าได้เลยค่ะ 0999819756 ค่ะ คือ ID Line ของเราค่ะ อย่าลืมนะคะ คอมเมนต์ 20 คอมเมนต์แล้วเราจะรับมาขายค่ะ เราจะทดลองแบบหนูคาเนปเปอร์กันก่อนเลยค่ะ ไม่เกิน 100 บาทนะคะ หนูคาเนปเปอร์ แต่แบบอื่นไม่แน่ใจนะคะ ช่วยกันซื้อด้วยนะคะ บาย อย่าลืมนะคะ ID 0999819756 ค่ะ ทักมาคุยกันก่อนได้เลยค่ะ ว่าจะสั่งขนมกระดาษอะไรอย่างนี้ pre-order ค่ะ รับ pre-order นะคะ ก็คือสั่งแล้วก็มัดจำไว้ก่อน แล้วเดี๋ยวพอได้ของแล้วจ่ายให้ครบเลยค่ะเงินแล้วเดี๋ยวเราจะส่งของนะคะ ทักคุยกันก่อนได้เลยค่ะ นี่นะคะ ID บาย